หมดเรียวแรงเต้ารัก ไม่เอาค่ะ ใจก็ยิ่งใจ ที่ที่ตอนเป็นการยอมแต่เราก็ยังหาดูกันไม่ได้ มันแรงมันเย้า ใจข้าจะทนเชื่อเขาแล้วรักไม่อ่อนใหญ่ โอ้ใจพี่ดวงนี้ยอมไม่เจอนี้ยอมไม่เจอเป็นคนยึดครอง ถึงจะเคยผ่านมือผู้ชาย หัวใจพี่ดวงนี้ยืนยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงจะเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง ส่งเธอพี่หน่อย ใจ นั่ง ที่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอ คนสุดท้าย ที่ของวันมาเป็นผ้าเช็ดหน้า โคผู้คน
วินแลจ้องตาเหลียวมองใจเววา ใจว่าเว
ไอ้บุญจันทร์
โอ้ยอกที่เพ่ปวดร้าวหนาวห้อนบ่ผ่อนคลาย วาดสหีห่วย
ว้าย
ว่า
เนี่ยไอ้บุญจันทร์แล้วด่าเจ้าเลย มันด่าว่าอีวาสนาหีหมาว่าสันแน่
ผู้ใดว่าวาสนาหีหมา วาสนาหีใหญ่
วัฒนาคนบัวให้เขาบ่
แล้วว่าเจ้าหีบาหีบ้า
วัฒนาคนบัวให้กับลูกมหาวัฒนาเนี่ยหักไอเจน้อย ปล่อยหรือเป็นกระผาแต่ยังบ่ตั้งใจบ่เสียได้ความรักที่เคยสาบานไว้
หนีไปทางอื่นมาต้องไปเงี้ยมาสั่น
นอนบ่ให้เตียงนางไอ้กับนางเคยไปนาง ลูกไปพางไปไล่ป่าสาวน้อยไปไล่นายประกำส่วนน้อยญาติช่วย
เดี๋ยว
ยังมาที่จะเป็นอย่างจะเป็นอย่างดอก
โอ้คุณคนเดียวทุกเกิดทันบ่
แต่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 เอาเลยละเอาเลย
พ่อคุณคนเดียวพ่อคุณคนเดียวน่ะติพ่อ
ผมจึงต้องเที่ยวเมาไม้เสียคน
เออสามท่าบ่ค่ะ
เออ
เออ
สามชาติกี่ชาติ
สามสามท่าสี่ท่าอีพ่อว่า
อ่ะ เอาขอบคุณขอบคุณ คุณคนเดียวเพราะคุณคนเดียวผมจึงต้องเที่ยวมาไม่เสียคน เดินเอ็นหน้าเอ็นหลังกลางถนนเสียผู้เสียคนก็เพราะว่าคุณเปลี่ยนใจ โดนคุณลวงผมโดนคุณลวงผมจึงต้องตวงเราจนแพ้พ่าย
บังไฟติดเสียขาลูก
เมื่อลืมในกลางดวงใจเมาแล้วลืมคุณใดและเมาแล้วใจคิดถึงคุณ หลอกก็ยังพอทนแต่คนหลอกคนมันช้ำใจจนวายวุ่น พี่ว่าร้ายอย่างไรไม่ต้องกลัวคุณหลอกหัวคุณแล้วคุณก็เปลี่ยนใจ เลลวนผมเลยลวนเลสดเรายังเปเดินเซร้องไห้ ดูเสเพ ว่าดีจนไปเพราะความเสียใจไปรักคนลวนเล ขอบคุณรางวัลน้ำใจเด้อผู้ละสิบผู้ละห้าผู้ละเช้า
อีพ่ออีพ่อ
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรี อะ ที่บอกว่ายังวันผมเลยรวนเลสดเรายังเอเดินเซร้องไห้ ดูเสเพ ว่าดีจนไปเพราะความเสียใจไปรักคนลวนเล
เออ ขอบคุณยายแหลมยายแหลม
เราจะหันมามายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆอย่าด่วนใจดำทำรำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอไกล ใจ ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ หยุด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 ทำจงร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตาย ก็ไม่มีใคร เอามวนน้ำกันเด้อมวนน้ำกันเด้อ อาสนุกร่วมร่วมกัน มวนมวนมวน
เอ้ยสวรรค์ยายแหลม
ผมคนเดียวก็ผมคนเดียวเอา เราจะอ่านมองนั้นมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆ แต่ดวนใจดำทำลำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอไกล ฉันมีฟ้าเป็นมุง ฉันมียุงเป็นเพื่อนฉันมีพื้นดินเหมือนดังพื้นเรือนพวกหนูเป็นเพื่อนกอดเตือนเตือนใจ อุดรไปดอนจากดอนรักเขานาน คนก็จมน้ำก็ยังโทรมา คนก็จมน้ำก็ยังโทรมา ไปลองสงสารจากอุดร จากรักเคยสุขห่วง ปวดร้าวสวงจึงร้อนแต่หากก็ต้องพรากจากคนอุดร จากอุดรเพราะไม่เจ็บใจ นอนก็นอนร้องไห้คิดถึงบ้านเรา นอนก็นอนร้องไห้คิดถึงบ้าน ไม่อยากมาเมืองหลวงถึงสุขถึงช่วงมาเคยลืมยาว ยังก็หนึ่งวันคิดถึงบ้านเรา ยังก็หนึ่งวันคิดถึงบ้านเรา ยังห่วงแรงสาวที่เคยเตือน บอกยังว่าคิดถึ ห่วงจึงแม่ที่รอ
ไปดีครับลำโตก็ถือว่าสุดๆที่กันระบัวแดงนะจ๊ะ
คนหนองไหลบางไหนคนหนองไหล
แถวยอดแดงจักหน่อยหนึ่ง คนหนองไหล เอาหัวละเป็นโตไหลวนกลมกว้างไหลก็ไหลเบาๆอยู่ดอกครับบัวแดงนะจ๊ะเปลงแล้วครับน้องแทนบวกเทพสมุทรครับเวลา สามร้อยแปดวินาที พอขวางพ่อเบาได้ครับบัวแดงนะจ๊ะไปที่ดินโน้มผ้าขวางได้จะเห็นชัดอยู่ด้วยครับของ คนหนองไหลครับมาบ้างต่อไป
มาบอกได้มีความพร้อมบอกมา
เอาหัวเป็นโตกี่ก้นกี่ก้นครับ มีความเบาในอยู่ดอกบัวแดงนะจ๊ะเบิ่งไปก่อน
นี่มีดินกับนี่ นครโนนบัวผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดหกสิบห้าเจ็ดสิบนี่กำลังแต่งตัวอยู่
มารุ่นนครนนท์นะ
นครโนน โนนโนน
นครนนท์บัวผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
หกสิบห้าเจ็ดสิบขึ้นไว้กำลังแต่งตัว
ช่วงนี้ไม่ค่อยครับตัวของตัวมาตาเดียวครับของบัวแดงนะจ๊ะ มาพิกาเอียงไปร้อนๆคือของครับ คนหนองไหล ช่วงนี้มาเอียงไปร้อนๆเด้อคนหนองไหลนะ
รุ่นล่อไว้บ้างเคยน้องบัวเจ็ดสิบห้าแปดสิบรุ่นล่อไว้ บางใดมีความพร้อมบอกแล้วพี่น้อง
คนหนองไหลเบื้องแล้วพอไหวหนักเลยครับคนหนองไหล อยู่กับคนจางๆนั่นคือของครับบัวแดงนะจ๊ะ ช่วงนี้มาซามาเบาเดียวเด้อบัวแดงนะจ๊ะ เปลงแล้วคนหนองไหล เวลาร้อยสาม
แป๊บนึงแป๊บนึง
วนอยู่ตรงๆเป็นของครับ บัวแดงนะจ๊ะครับสองร้อยสามสิบผ่านไปบัวแดงนะจ๊ะ
เอาขยับ พร้อมแล้วพอนครนูน หกสิบห้าเจ็ดสิบ
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามไปครับนครนนท์ ไปครับ ขอบคุณมากสบายสบายครับบัวแดงนะจ๊ะ
ยอดดอยหกสิบเจ็ดสิบตัดสายมา
เดินเดินตั้นตั้นครับของนครนนท์ครับมาลุ้นครับยอดดอย
ต้องขาขยับแป๊บนึง
ยอดดอยขอทางมาครับยอดดอยราคาที่
หกสิบเจ็ดสิบยับสายมา
เจ็ดสิบขอให้โชคดีครับยอดดอย หนึ่งสองสามไปครับยอดดอย
นับไปเลย
หนึ่งสองสามไปครับยอดดอย วิ่งวิ่งเริ่มมาครับของนครนูน บัวแดงก็มาอยู่ด้วยยังทันลงครับบัวแดงนะจ๊ะ
น้องน้ำฝนหกสิบหนุนรอไว้กำลังแต่งตัว
ยอดดอยไปอยู่ครับลากๆมาอยู่ครับยอดดอย หวังในก็จะเห็นชัดเด้อเพราะว่านมมันไหลน้ำครับของนครโนน มาที่กันแล้วครับของครับยอดดอย
เอาไว้นะ น้องเปิ้ลสี่สิบห้าห้าสิบ
ของเร็วเบาได้ที่กันครับของยอดดอย
ปืนใหญ่อา
ครับมาลงแล้วครับบัวแดงนะจ๊ะครับเวลา
นน
สามร้อยสี่สิบแปดวินาที มาบ้างต่อไป
คนสร้างบ้านหาที่หาหกสิบ
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสาม คนสร้างบ้านครับมาจะมาหกสิบคนสร้างบ้าน
มึงรอปืนใหญ่อาร์เซนอลเก้าสิบห้าห้าวิบัง
ลงมาหลายทหารล่างเบาดีครับของ ยอดดอย อาศัยความเบาของหางนี่นะยอดดอยครับ ไอ้ที่หลังนี่เป็นของครับ คนสร้างบ้าน หลักไปอยู่ครับคนสร้างบ้าน
เอาเริ่มล่อไว้ปืนใหญ่เลยพี่น้องอาร์เซนอลเก้าสิบห้าหาพี่บัง ราคา
นครนนท์หนักครับนครนนท์หนักเลย หนักมากกับปวดแต่ปูปีปูปีออกครับของ มันแตกไหลแตกกระพันแตกออกสองเอาเท่านั้นครับปืนใหญ่
เก้าสิบห้าห้าวิพร้อม
โอ้เก้าสิบห้านี่ครับอาเซนอน ขอให้โชคดีครับอาเซนอนครับหนึ่งสองสามปล่อยครับอาเซนอน ครับที่แจกพวกเขาที่กันอาเซนอน
น้องใบเบิ้ลสี่ห้าห้า
เรียบร้อยครับเวลาของ นครนนท์ครับเวลา ร้อยเก้าครับลำโตไปพอเสด็จเสดาเราของในเบาได้อยู่ครับแต่ก็เห็นไงครับปืนใหญ่อาเซนอนมาบ้างต่อไป
ไปเอาขยับแป๊บนึง ไปต้อยน้องใบเบิ้ลสี่สิบห้าห้าสิบ
สี่สิบห้าสิบขอโชคดีครับใบเบิ้ลครับหนึ่งสองสามปล่อยครับใบเบิ้ล
น้องน้ำฝนหกสิบเบอร์เดียว
น้องน้ำฝนหกสิบเบอร์เดียวขอโชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับน้องน้ำฝน ปล่อยครับน้องน้ำฝนใบเบิ้ลหนักครับใบเบิ้ลหนักเลย
โอ้ยบ่เขาไอ้เขาสิให้จัง
ตัวหนักอีกบ้างก็คือครับเป็นใหญ่อาร์เซนอลฝน
โอ้ยทางคนเล่นเดี๋ยว แป๊บนึง เออเราเบิ่งอยู่หรอก เอานับพอ
หนึ่งสองสามปล่อยครับน้องน้ำฝน
ไปเปลี่ยนตัว แล้วต่อมาขายให้เราได้นี่ เอาทั้งทางขยับเด้อวันนี้ข้างทางโชครับทรัพย์วันนี้ โชครับทรัพย์หาสิบเดียวพอ
ขอให้โชคดีครับโชครับประมาณสิบเดียวครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ มาแต่อำเภอสามหมอพอดีเอาถามหาหลายครับมาตามมาบอครับมาแล้วครับพระเอกประจำวันครับมิตรภาพลำน้ำพอง ราคาที่สามร้อยลากสิบนิ้ว มิตรภาพลำน้ำพองนะครับ
คือห้าคือห้าเดี๋ยวแป๊บนึง เอานับได้พอ
ขอให้โชคดีครับมิตรภาพลำน้ำพองครับราคาที่สามร้อยลากสิบปีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ อีกเกือบอยากอยากกลับไปมาลึกมาดักอยู่เด้อมิตรภาพปาน มิตรภาพอยู่เหนือก้อนขาวปนดำครับมิตรภาพลำน้ำพอง ไล่กันมาหันละเดี๋ยวนี้ครับสองร้อยสี่สิบบาทมิตรภาพลำน้ำพองนะครับ เบาดีตลอดมิตรภาพลำน้ำพองไปเลย
เดี๋ยวก่อน
ปันปันหกสิบเจ็ดสิบบาท
ปันปันนี่เดี๋ยวขอเบิ่งก่อน หกสิบห้าเจ็ดสิบ
หกสิบห้าเจ็ดสิบสองร้อยผ่านไปครับปันปัน ราคาที่เพียงสิบมิตรภาพลำน้ำพอง ผู้ที่ยังกับฝันเห็นแห้งแต่เมื่อคืนนี้ละ
ไอ้เท่าจะต้อนสายแล้วเขาจะไหว้เขยหนองบัวก่อนเด้อแปดสิบแปดสิบห้า
ปันปันจะวัดที่ระดับไหนครับปันปันสองร้อยเก้าสิบปันไปมิตรภาพลำน้ำพอง ราคาใดก็พออยู่ดอกสบายสบาย
เขยหนองบัวแปดสิบแปดสิบห้า
เดี๋ยวปันปันก็จะลงมาละเดี๋ยวปันปันลงก่อนผมจะปล่อยให้เคยน้องบัวรุ่นล้อไว้ หลักหกขึ้นนะครับสามร้อยสิบปีผ่านแล้วครับมิตรภาพลำน้ำพองเปิดลงแล้วคือครับปันปันครับเวลา สองร้อยห้าสิบวินาที เขยหนองบัวครับราคาที่
แปดสิบแปดสิบห้า
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับเขยหนองบัว